เชิญค่ะแนะนำชื่อเลย ชื่ออะไรคะ สวัสดีเลย
ชื่อรัตพงศ์ปาสุวรรณครับ
อ่า วันนี้มาทำอะไร
มาความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
อ่า เป็นยังไงยาเสพติดเป็นยังไงครับ ยาเสพติดมีอันตรายหรือไม่มีอันตราย
ดีครับ
อ่า แล้วเธอจะพูดเธอเธอนำเสนอยังไงคะเล่าให้ครูฟังหน่อยครูที่สอนเธอชื่ออะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ครูเสาวลักษณ์น้อยสุพรรณครับ
อ่า แค่นามสกุลถูกก็พอแล้วเลิกกันอ่าเดี๋ยวก่อน แล้วทีนี้ยาเสพติดของเธอเป็นยังไงลูก ที่เธอรู้จักอ่ะเธอเล่าสิ
ยาบ้าครับ
ยาบ้ากินแล้วเป็นยังไง
ว่าจะมีอาการหลอน
หลอนหรอเราหลอนยัง
ไม่หลอน
ไม่หลอนใช่ไหมแสดงว่าเราได้ใช้ยาเสพติดพวกนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ครับ
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นคนใช้เราจะบอกเขาว่ายังไง
ถ้าใช้ว่าจะมีอาการหลอน
อ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อยลูกเข้ามาเข้ามาให้เห็น เออ ถ้า ถ้าเกิดเราเห็นคนที่ใช้เราจะบอกเขาว่าไงนะ อืม พูดได้เลย
ห้ามใช้ครับ
อ่า เราจะแนะนำเขาว่าไม่ให้ใช้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ใช่ไหมมีอะไรอยากจะพูดกับเขาอีกหรือเปล่า
นะครับ ไม่มีแล้วครับ
ทำไมอ่ะ <laughs> อ่ะสรุปแล้วเรารู้เรื่องยาเสพติดว่าว่ามันอันตรายหรือไม่อันตราย
อันตรายครับ
โอเค อ่ะเท่านี้แหละ บอกทุกคนว่าจะไปยัง
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเค